ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ที่ตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะพามาดูที่ดินนะครับ ติดถนนสาธารณะทั้งสองด้านนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นถนนลาดยางนะครับ ด้านข้างจะเป็นถนนสาธารณะนะครับ กว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ แปลงที่จะพามาดูในวันนี้นะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จนะครับ เนื้อที่1 ไร่ 15 ตารางวานะครับ รูปแปลงที่ดินจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ หน้ากว้างติดถนนลาดยางนะครับ 19 เมตรนะครับ ลึกเข้ามา 88 เมตรนะครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ยาวตามถนนเข้ามาเลยนะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากถนน4เลนนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 226 นะครับ เข้ามาประมาณ 1 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับ มาประมาณ 11 กิโลเมตรนะครับ บริเวณทางเข้าโรงเรียนบ้านยองแยงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขับรถนะครับ เข้าไปยังบริเวณแปลงที่ดินกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้านะครับ เข้าตัวเมืองโคราชนะครับ เดินทางไปตามถนนหมายเลข 226 นะครับ ถนนเพชรมาตุคา แปลงของเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ บริเวณด้านข้างปั๊มน้ำมันบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับ ห่างจาก สามแยกหัวทะเลมาประมาณ 11 กิโลเมตรนะครับ แปลงที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนสี่เลนเมื่อสักครู่นี้นะครับ เข้าไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากโรงเรียนบ้านยองแยงไปประมาณ 500 เมตร แปลงนี้นะครับเหมาะที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ หรือจะจัดล็อกนะครับ สร้างบ้านขายก็ได้นะครับ มีไฟฟ้านะครับ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินไปประมาณ 80 เมตรแค่นั้นเองนะครับ สำหรับน้ำนะครับ บริเวณแปลงที่ดินนะครับ สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ ซ้ายมือเราจะเป็นโรงเรียนบ้านยองแยงนะครับ แปลงของเราจะข้ามทางรถไฟบริเวณนี้นะครับ ไปอีกประมาณ 500 เมตรนะครับ ก็จะไปถึงแปลงที่ดินของเรา แปลงของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นแปลงที่ดินที่จะพามาดูในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจอดรถบริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็จะพาเดินชมบริเวณแปลงที่ดินนะครับ นี่นะครับคือทางเข้าที่เราขับรถเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับแปลงของเราจะอยู่ฝั่งขวามือบริเวณนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่1 ไร่ 15 ตารางวานะครับอยู่ต่ำกว่าถนนลาดยางประมาณ 70 เซนติเมตรนะครับ แนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับมีหลัก เขตที่ดินนะครับหลักโฉนดที่ดินนะครับ ปักไว้เป็นระยะนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นเสาคอนกรีตนะครับปักอยู่ติดกับหลักโฉนดที่ดินนะครับ ของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับหน้ากว้างติดถนนลาดยาง 19 เมตรนะครับ สามารถมาจัดล็อกนะครับแบ่งสร้างบ้านขายได้นะครับหรือจะแบ่งขายทำกำไรก็ได้นะครับบริเวณนี้ ตรงเข้าไปจะเป็นบ้านหนองระเวียงนะครับอยู่ห่างจากที่ดินแปลงนี้ไปประมาณ1 กิโลเมตรนะครับสามารถออกไปทางบ้านตะโนดออกไปทาง โรงเรียนประชาสามัคคี ออกไปทางสวนสมเด็จพระเทพก็ได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับถนนสาธารณะบริเวณนี้นะครับจะอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับ ถนนลาดยางนะครับจะเป็นทางด้านทิศตะวันตกของแปลงที่ดินนะครับ ห่างจากไฟฟ้ามาประมาณ 80 เมตรแค่นั้นเองนะครับ จะมีหลักเขตปักไว้นะครับ สองข้างทางบริเวณนี้นะครับจะเป็นถนนสาธารณะนะครับถนนมีความกว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ กันเป็นถนนไว้ 6 เมตรเลยนะครับ ห่างจากโรงเรียนบ้านยองแยงนะครับมาประมาณ 500 เมตรแค่นั้นเองนะครับอยู่ก่อนถึงหมู่บ้านหนองระเวียง 1 กิโลเมตร อบต.หนองระเวียงอยู่ห่างจากนี้ไป 6 กิโลเมตรนะครับ สวนสมเด็จพระเทพนะครับบริเวณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับศูนย์หนองระเวียงอยู่ห่างจากนี้ไป 8 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากสามแยกหัวทะเลอำเภอเมืองมาประมาณ 11 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับนี่นะครับคือหลักโฉนดที่ดินของเรา ห่างจากเทสโก้โลตัสหัวทะเลนะครับ 12 กิโลเมตรนะครับแมคโครสาขาหัวทะเล 15 กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้อยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะครับมาประมาณ 14 กิโลเมตร นี่นะครับแนวเขตที่ดินของเรานะครับ ด้านนี้จะเป็นแนวเขตนะครับทางด้านท้ายแปลงนะครับทางด้านทิศตะวันออกนะครับจะมีหลักโฉนด อยู่ติดกับเสาคอนกรีตนะครับ ท้ายแปลงของเรานะครับจะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับจากถนนลาดยางนะครับตรงเข้ามา ด้านนี้เลยนะครับ ยาว 88 เมตรนะครับสามารถมา แบ่งสร้างบ้านขายได้นะครับมาถมดินเพิ่ม แล้วก็แบ่งสร้างบ้านขายทำกำไรได้นะครับแปลงนี้เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายไว้ที่ 1,500,000 บาทนะครับเนื้อที่1 ไร่ 15 ตารางวา เฉลี่ยแล้วไม่ถึงตารางวาละ 4,000 นะครับ ซึ่งบริเวณเขตพื้นที่อำเภอเมืองนะครับบริเวณนี้จะขายกัน ราคาค่อนข้างสูงนะครับ เป็นที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเล 178 เมตร เหมาะสำหรับมาสร้างบ้านขายนะครับหรือจะมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้นะครับการเดินทางสะดวกสบายนะครับเข้าออกได้2ช่องทาง เข้าตัวเมืองโคราชนะครับใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้นะครับ ทิศตะวันออกจะอยู่บริเวณ สวนมันบริเวณนี้นะครับ แปลงของเราจะกันแนวถนนสาธารณะไว้นะครับกว้าง 6 เมตรบริเวณนี้นะครับ มาสร้างเป็นบ้านขายได้เลยนะครับ จะมีหลักโฉนดนะครับอยู่ติดกับเสาคอนกรีตนะครับ ปักไว้เป็นแถวเป็นแนวเรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถเข้าดูรายละเอียดนะครับพร้อมพิกัดของที่ดินแปลงนี้ได้ในเพจขายที่ดินโดยภาคินรัตนะของเรานะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ